เที่ยวนี้ออกยากนะ
เฟ้งไปเฟ้งมาเพราะว่ามันเที่ยวเดียวครับไม่มีเที่ยว2ไม่มีเที่ยว3ครับเที่ยวเดียวจบครับ ขอบคุณภาพสวยๆครับทั้งภาพถ่ายทางอากาศและก็การบันทึกและก็การไลฟ์สดครับจากทีมงาน Phailin บินชมเรือยาวครับติดตามเพจให้ด้วยครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจครับหรือว่าท่านอยากจะกรุณาก็ช่วยกดหัวใจให้หลายๆดวงด้วย
ครับ
เรือ
โอ้ มาเล
ใหญ่และก็ยาวยาว
ย
ที่สุดของสนามไคสี30 ฝีพายเป็นคู่ชิงที่3ประจำปีพุทธศักราช 2568 ท่านนายกใจใหญ่ชยพลโพสว่างบอกว่าคู่นี้ไม่ธรรมดาล่องน้ำแดงเป็นเรือสองปปลาวในน้ำเรือดีแสงเจริญชัยไก่ทองทีมทหารลาวจากแฝงบริขับใสไล่ขยี้กับเรือดีจากหนองญาตินครปฐมทีมงานคุบาแม็กในน้ำสาวน้อยบัณฑิตาเล็กต้า168ดูที่ว่าจะหักปากกาเซียนได้หรือไม่ได้
จะได้หรือไม่ได้อย่างแรงกันขึ้นมาอยู่แสงเจริญแสงเจริญจะไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่สีหนีกันไม่ออกบอกไม่ถูกว่าสาวน้อยแบบนี้ได้บอกว่าจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่อย่างแรงกันขึ้นมาหนีกันไม่ออกบอกไม่ถูกว่าใครลำไหนลำไหนหนีละเว้ย
เอาละเว้ยเล็กต้า168นะครับทางด้านแสงเจริญชัยไก่ทองลงน้ำที่หนึ่งพยายามจะหนีแล้วพยายามจะหนีแล้วทางด้านสาวน้อยบัณฑิตาเล็กต้า168จะกอดคอไก่ทองจะกอดคอไก่ทองอยู่บัดหรือไม่อยู่แล้วจ้า
ทีมงานเรือดีสปปลาวในน้ำไก่ ไก่ทองท่านหนีลักษณะนี้เขาบอกว่าหนีตกขอบหนีตกขอบครึ่งลำเรือหนีตกขอบครึ่งลำเรือแล้วนะทีมงานแสงเจริญชัยทีมงานไก่ทองก็หิ้วสาวน้อยบัณฑิตา ไหลเข้า
เส้น
ใช่ครับพี่น้อง
คณะกรรมการสุดหล่อไม่รอช้า ชูธง แดงแดง ให้บริษัทแสงเจริญชัยไก่ทองเป็นเรือชนะครับแสงเจริญชัยไก่ทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง